ซึ่งไอ้แปะเนี่ยมันจะเป็นบุคคลที่ได้ไม้ฟรีโคตรบ่อยกูบอกเลยว่าทุกครั้งครับทุกครั้งที่มันกินไอติมคือมันจะได้ไม้ฟรีครับเออคือแบบมันเสียตังค์แค่แท่งแรกแท่งเดียวในการซื้อไอติมส่วนแท่งต่อไปก็คือเอาไม้ฟรีไปแลกไม้ฟรีไปแลกไม้ฟรีไปแลกคือแบบมันทำมันกินเงี้ยทุกวันครับมันไม่เสียตังค์เลยเฮ้ยในการกินไอติมเฮโยก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ็คสมชื่อครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทาง TikTok ด้วยนะครับถ้าเข้ามารับชมนะครับหลังจากที่พี่ได้ลงคลิปที่แล้วไปนะครับเกี่ยวกับการขับแก๊ปนะครับที่ลูกค้าได้เปิดอะไรบางอย่างให้พี่ดูก็ได้เป็นประเด็นใน TikTok อย่างหนักเลยครับคือพี่โดนทัวร์ลงอีกแล้วครับเขามองไปทางว่าพี่เป็นการเหยียดเพศครับซึ่งพี่ก็งงครับว่าผมเหยียดเพศตรงไหนครับผมยังไม่ไม่ได้พูดคำไหนเลยครับที่แบบมันรู้สึกว่าแบบเหยียดเพศนะครับมีแต่ผมที่โดนโดนกระทำอะคือแบบผมโดนคุกคามแปลว่าอย่างนั้นนะคือแบบไอ้เหี้ยเขาเปิดไอ้นั่นให้เราดูอะเออแล้วแบบตกลงกูกลายเป็นคนเหยียดเพศครับโอ้โหแม่งบางทีบางคำพูดผมอาจจะรุนแรงเกินไงก็คือจังหวะนั้นมันตกใจครับ มันก็เลยต้องพูดออกไปโดยที่ไม่ได้คิดก็จังหวะมันตกใจถูกปะใครจะมานั่งคิดไต่ตองอยู่ว่าไอ้เหี้ยอยู่ๆแม่งเปิดมาปุ๊บโอ้โหเราก็ต้องด่าคือมันตกใจครับถึงจังหวะนั้นแต่ผมก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับขอโทษจริงๆเลยครับจากใจคือบางทีบางคำพูดผมอาจจะรุนแรงเกินแล้วก็ต่อไปนี้นะครับผมจะไม่เล่าแล้วครับเกี่ยวกับประสบการณ์การขับแก๊ปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปัญหาอีกครับนี่แหละครับที่ผมแบบไม่ค่อยอยากจะเล่านะอืมเดี๋ยวมันมีปัญหาครับเกี่ยวกับพวกการทำงานแล้วผมจะไม่เล่าแล้วผมจะเล่าแบบประสบการณ์เด็กๆแล้วกันแบบเกรียนๆกวนๆเด็กๆนะเออไม่เอาแบบเกี่ยวกับพวกผู้ใหญ่แบบโตๆแล้วไม่เอาดีกว่าก็เดี๋ยวโดนทัวร์ลงช่วงนี้แบบโคตรกลัวเลยครับเวลาจะเล่าอะไรสักอย่างต้องแบบเออคิดดีๆแล้วก็วิธีการพูดก็ต้องแบบต้อง safe safe ลงหน่อยแล้วเราจะพูดตามใจเราที่เราคิดไม่ได้แล้วเออเอาตามตรงนะมันก็ต้องแบบต้องมีแต่งอ่ะเออต้องมีแต่งให้ soft ๆลงอ่ะเออจะพูดแบบตามความเป็นจริงไม่ได้แล้วครับตอนนี้เอออ่ะก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่าวีรกรรมอีกตามเคยนะครับแต่ว่าก็จะเป็นวีรกรรมเกี่ยวกับไอติมครับเออไอติมที่เรากินกินกันนี่แหละก็คือสมัยนั้นสมัยที่พี่สมัยก่อนใช่ป่ะเออมันก็จะมีเขาเรียกว่าไม้ฟรีครับคือเวลาเรากินไอติมปุ๊บคราวเนี้ยมันก็จะมีไม้ฟรีครับก็คือไอไม้ฟรีเนี่ยเราก็จะเอาไปแลกกับแม่ค้าได้ฟรีอีกหนึ่งแท่งครับเออคือมันดีเวลาสมัยก่อนมันดีนะเออมีไม้ฟรีด้วยแต่ว่าพี่อะได้ไปรู้ความลับอันสุดยอดนะครับทำให้พี่ได้กินไอติมฟรีทุกครั้งเลยเว้ยทุกครั้งที่กินนะได้ไม้ฟรีหมดทุกครั้งเลยเว้ยเออคือแบบพี่ไปรู้แบบวิธีการดูขั้นสุดยอดมาเสียตังค์แค่แบบแท่งแรกแท่งเดียวแท่งต่อไปไม่เคยเสียเลยก็เดี๋ยวเรื่องราวนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ขอ หนึ่งพัน ไลค์เหมือนเดิมนะครับก็ก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปเล่าต่อไปนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปฟังไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับยะฮู ก็เดี๋ยวขอย้อนเวลากลับไปตามเคยนะครับก็ย้อนไปตอนนั้นช่วงม สามครับเออจำได้เลยเดี๋ยวขอลดไฟหน่อยนะบางทีไฟอาจจะไม่เท่ากันนะเออเมื่อกี้แม่งสว่างเกินก็ย้อนเวลากลับไปตอนนั้นที่พี่อยู่ม สามนะครับก็ช่วงเวลาตอนนั้นเออมันจะมีไอติมอยู่สองยี่ห้อใช่ป่ะดังๆเลยมีสีแดงกับสีฟ้าพี่ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันพวกเองน่าจะรู้แล้วแหละคือสีแดงเนี่ยมันก็เป็นแบรนด์ดังสีฟ้ามันก็แบรนด์ดังเหมือนกันแต่สีฟ้าเนี่ยมันจะมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีไม้ฟรีครับเออซึ่งสีแดงตอนนั้นผมไม่แน่ใจนะว่ามีไหมแต่ผมว่าน่าจะไม่มีนะสีแดงอะเออแต่สีฟ้ามีครับซึ่งตอนนั้นนะที่โรงเรียนผมมันก็จะมี เออแม่ค้าขายไอติมก็คือเอาแบรนด์สีฟ้าเนี่ยมาขายครับแล้วก็ช่วงเวลานั้นเวลาพักกลางวันพวกผมก็จะชอบไปซื้อไอติมกันครับก็คือเวลาไปซื้อก็จะไปกันทั้งกลุ่มเลยไปซื้อกันปุ๊บแล้วก็เลือกดูว่าเฮ้ยอันไหนมันจะได้ไม้ฟรีว่าอันไหนจะได้ไม้ฟรีเออแต่ละคนมันก็จะมีวิธีการเลือกที่แตกต่างกันไปจริงไหมแต่ส่วนมากเลยที่ฮิตๆสมัยก่อนที่เขาแบบวิธีการเลือกไม้ฟรีก็คือเอาเล็บไปขูดตรงโคนไอติมถ้าแบบมันขูดแล้วมันแบบกึกกึกกึกอะมันแบบติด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 ตรงเล็บอะเอออันนั้นอะคือไม้ฟรีครับแต่ว่าวิธีเนี้ยแม่ค้าเขาจะไม่ชอบครับเออแม่ค้าไอติมทุกคนนะผมมั่นใจเลยว่าเขาจะไม่ชอบครับก็เพราะว่ามันจะทำให้ไอติมมันเสียหายครับมันจะทำให้ซองไอติมมันฟีบครับเวลาแบบคนต่อไปมาซื้อเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันแบนมันมันก็ไม่น่ากินมันมันไม่พองอะเออมันก็ทำให้ไม่ดีครับเอองั้นแม่ค้าเขาก็จะไม่ชอบครับวิธีการเนี้ยใครที่แบบจะมาขูดบ่อยๆนะไอติมเขาเสียหายครับแม่ค้าเขาก็จะด่าครับแล้วพอนี้พอเวลาพวกผมซื้อเสร็จปุ๊บพวกผมก็จะไปนั่งกันที่ศาลาไปนั่งกินไอติมกันก็พอเวลากินเสร็จวันนี้ก็จะมาลุ้นกันว่าใครจะได้ไม้ฟรีครับผมจำได้เลยนะว่าผมเป็นคนได้ไม้ฟรีโคตรน้อยเลยอะเออแทบไม่ได้เลยแบบดวงกูแบบไม่ได้เลยเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ยเออเกี่ยวโชคอะไม่ได้เลยแต่มันมีเพื่อนผมอยู่คนครับไอ้นี่มันชื่อไอวิวเออไอวิวแต่ว่าพวกผมเรียกกันว่าไอแปะครับซึ่งไอแปะเนี่ยมันจะเป็นบุคคลที่ได้ไม้ฟรีโคตรบ่อยกูบอกเลยว่าทุกครั้งครับทุกครั้งที่มันกินไอติมคือมันจะได้ไม้ฟรีครับเออคือแบบมันเสียตังค์แค่แท่งแรกแท่งเดียวในการซื้อไอติมส่วนแท่งต่อไปก็คือเอาไม้ฟรีไปแลกไม้ฟรีไปแลกไม้ฟรีไปแลกคือแบบมันทำมันกินเงี้ยทุกวันครับมันไม่เสียตังค์เลยในการกินไอติมซึ่งตอนนั้นพวกผมก็งงครับสงสัยมากว่ามันทำยังไงแล้วมันมีวิธีเลือกยังไงผมก็ถามครับว่าเฮ้ยไอแปะมึงมีวิธีเลือกยังไงวะแบบมึงได้ไม้ฟรีทุกวันเลยเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยมันอยู่ที่ดวงมันอยู่ที่ดวงมันก็ไม่บอกผมครับตอนนั้นมันก็ยังไม่บอกผมพอหลังๆแล้วคราวเนี้ยพวกผมแบบเริ่มสงสัยแบบสงสัยสุดเลยพวกผมก็เริ่มสังเกตมาแล้วว่ามันทำยังไงวะการดูของมันอะมันทำยังไงตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็น X-Men หรือเปล่าว่ามันมองแบบทะลุซองไอติมหรือเปล่าเข้าไปเห็นไม้ฟรีเออแล้ววิธีการเลือกของมันนะมันไม่ได้เลือกอะไรยุ่งยากเลยนะมันแค่ไปดูดูปุ๊บแล้วก็หยิบขึ้นมาจ่ายตังค์ปุ๊บได้ไม้ฟรีเออมันดูด้วยตาเปล่ามันไม่ได้ไปไปขูดไปหาเลยเลยนะมันดูด้วยตาเปล่าปุ๊บมันรู้เลยครับว่าอันนี้คือไม้ฟรีเออคือตอนนั้นมันแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากอะเออพวกผมแบบโอ้โหตื่นเต้นอะผมก็ถามแบบคะยั้นคะยอถามมันว่าเฮ้ยมึงมีวิธีดูยังไงวะบอกหน่อยดูบอกหน่อยดูมันก็ไม่บอกครับมันก็แม่งไม่บอกอยู่นั่นมันบอกว่ามันอยู่ที่ดวงมันอยู่ที่ดวงดวงฮาเลยว่ามึงจะกินไอติมแม่งสิบครั้งมึงได้ไม้ฟรีสิบครั้งเลยอะโอ้โหแม่งดวงดีเกินแล้วก็พอแบบเวลาผ่านๆไปคราวนี้ไอ้แปะมันเริ่มใจอ่อนครับมันเริ่มบอกเพื่อนในกลุ่มแล้วซึ่งตอนนั้นบอกอยู่แค่ไม่กี่คนครับก็แค่คนในกลุ่มอะประมาณ ห้าหก คนเออแค่คนในกลุ่มตอนนั้นมันก็บอกครับว่าวิธีการดูคือยังไงซึ่งตอนนี้ผมขอบอกกันนะว่ามันน่าจะบอกได้นะเพราะว่าไอ้แบรนด์นั้นอะเขาไม่ทำไม้ฟรีออกมาแล้วมั้งคือผมลองไปกินมันมันดูมันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วเออมันน่าจะไม่มีแล้วแหละเขาน่าจะเอาออกไปแล้วเออคือมันง่ายเกินก็คือวิธีการดูของมันนะคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบโคตรง่ายซึ่งพวกเรากินมาเป็นแบบสิบสิบปีกินตั้งแต่เด็กอะแต่พวกเราไม่เคยสังเกตเองนะเว้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบง่ายมากอะเออแค่มองด้วยตาเปล่าแม่งก็รู้แล้วเพราะว่า ตำหนิอ่ะมันอยู่ที่หน้าซองครับมันไม่ได้อยู่ในซองมันอยู่หน้าซองเลยก็คืออะไรรู้ไหมพวกเองเห็นบาร์โค้ดไหมบาร์โค้ดของสินค้าทุกแท่งอ่ะมันจะมีบาร์โค้ดถูกไหมและมันก็จะมีอยู่จุดจุดหนึ่งครับคือจุดสีขาวๆอยู่ข้างๆบาร์โค้ดแบบไม่ใช่จุดเล็กนะคือแบบจุดใหญ่เลยอะคือเห็นได้ชัดเลยครับก็คืออันนั้นแหละครับถ้าอันไหนมีจุดอันนั้นคือไม้ฟรีครับเออซึ่งพวกโอ้โหพวกผมแบบเฮ้ยใช่หรือว่าแบบตอนนั้นพวกผมก็ไม่เชื่อครับว่ามันจะง่ายอะไรขนาดนั้นวะบริษัทมันจะทำอะไรแบบให้มันง่ายขนาดนี้เลยการได้ไม้ฟรีอะพวกผมก็ไม่เชื่อครับพวกผมก็ไปที่ร้านไอติมครับไปซื้อไก่แปะเดินไปว่าไปดูปุ๊บเห็นอันนี้ครับมีจุดๆอยู่เต็มเลยตอนนั้นล็อตใหม่เพิ่งเข้ามามีแบบโอ้โหไม้ฟรีเต็มเลยพวกผมก็หยิบมาซื้อมาหกคนเชื่อไหมได้ไม้ฟรีครับทุกคนได้ไม้ฟรีหมดเลยซึ่งทฤษฎีเนี่ยมันคือจริงครับมันคือเรื่องจริงครับที่ไอ้แปะบอกครับข้างบาร์โค้ดมันจะมีจุดครับเอออันนั้นนะคือไม้ฟรีครับโอ้โหคือแบบตอนนั้นพวกผมบอกเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งจริงวะเฮ้ยแม่งทำได้จริงวะเฮ้ยตื่นเต้นวะคือตอนนั้นตื่นเต้นมากเลยอะเออคือแบบโหเว้ยกูจะได้กินไอติมฟรีแม่งตลอดทั้งปีเลยเว้ยแบบผมให้ไม้ฟรีผมปุ๊บแล้วมันก็เอาไม้ฟรีอะไปแลกไอติมอีกแล้วก็ได้ไม้ฟรีมาคืนผมเออคือผมทำอย่างเงี้ยไม่เคยเสียตังค์เลยครับพวกผมกินไอติมไม่เคยเสียตังค์เลยเวลาแบบผมอยากกินไอติมเงี้ยแต่ว่าไม้ฟรีแบบหมดแล้วไม่ได้เอามาเงี้ยลืมอยู่บ้านเงี้ยเฮ้ยมึงมีไม้ฟรีว่าขอยืมหน่อยดูมันก็บอกอ่ะเอาไปดิเออแล้วแลกไม้ฟรีมาให้กูด้วยนะโอเคครับผมก็ได้กินไอติมฟรีแท่งหนึ่งแล้วก็เอาไม้ฟรีไปคืนมันโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโคตรสุดเลยตอนนั้นน่ะแล้วคือไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่มีใครรู้เลยเว้ยนอกจากกลุ่มผมและพวกผมก็ทำอย่างเงี้ยเรื่อยมานะครับไม่มีแบบไม่ได้ไปบอกใครเลยนะคือแบบมันบอกไม่ได้นะคือถ้าบอกนี่คือชิบหายนะเขารู้กันทั้งโรงเรียนนี่คือจบเลยอะแล้วก็เวลาที่แบบว่าพวกผมอะแลกไม้ฟรีแบบกันไปหมดแล้วไอไอติมที่แบบมีไม้ฟรีอะโดนพวกผมรูดไปหมดแล้วพวกผมแม่งกินกันไปหมดแล้วพอเวลารถมารถขนไอติมรถส่งไอติมอะมาส่งล็อตใหม่พวกผมบอกเฮ้ยไอติมล็อตใหม่มาเว้ยรีบเว้ยรีบเว้ยเสียงพักกลางวันดังปุ๊บพวกผมวิ่งไปเลยครับร้านไอติมเออไปแลกก่อนเลยครับล็อตใหม่มานี่ก็คือมันต้องมีไม้ฟรีเยอะอยู่แล้วเออพวกผมก็ไปแลกมาครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับวันนั้นผมจำได้ว่าผมไปกินไอติมกับไม่ไอจอนก็ไอเกียรติผมไปซื้อไอติมกับมันแล้วคราวนี้ผมเห็นรุ่นพี่ผู้หญิงครับสองคนอยู่ม หกเขากำลังเลือกไอติมอยู่ครับแล้วเขาก็คุยกับเพื่อนนะว่าอันไหนว่าไม้ฟรีว่ามันดูยังไงว่าได้ไม้ฟรีอย่างเงี้ยเพื่อนอีกคนเขาก็บอกว่าขูดขูดมันต้องขูดตรงปลายอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปหยิบอันที่มีจุดข้างบาร์โค้ดมาคือผมเห็นไงผมยืนอยู่ข้างๆแล้วเขาก็บอกอันนี้คงไม่ใช่แล้วเขาก็ทิ้งไปอันนั้นผมก็บอกว่าพี่อันนั้นอะได้ไม้ฟรีแล้วเขาก็บอกใช่แล้วน้องผมบอกใช่พี่ผมอันนั้นอะได้ไม้ฟรีนะที่พี่ทิ้งไปนั่นอะแล้วเขาบอกน้องรู้ได้ไงผมก็บอกเอาเถอะพี่เชื่อผมดิแล้วเขาบอกว่าจริงหรือเปล่าแล้วผมก็บอกว่าอ่ะพี่ถ้าสมมติอันนั้นได้ไม้ฟรีอะผมขอเฟซพี่เอาไหมเออผมกูแบบนี้กูแบบกูจีบสาวเลยอะผมบอกพี่ถ้าอันนั้นอะเป็นไม้ฟรีอะผมขอเฟซพี่ได้ไหมซึ่งมันได้ไม้ฟรีอยู่แล้วครับตอนนั้นอะแล้วพออีกวันหนึ่งมาพี่ผู้หญิงคนนั้นเขาเจอผมครับเขาก็เรียกผมน้องน้องเออคือมันได้ไม้ฟรีจริงๆอะเขาก็บอกผมใหญ่เลยว่าเอ้ยน้องดูยังไงเขาถามผมไงว่าเอ้ยน้องมันดูยังไงอะครับดูยังไงนั่นเดี๋ยวบอกพี่หน่อยดิผมบอกเอ้ยพี่มันบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ได้ไม้ฟรีจริงพี่ต้องให้เฟซผมดิแล้วมึงเชื่อไหมเขาก็ให้เฟซผมมาครับเออคือตอนนั้นอะเขาให้เฟซผมมาผมก็ได้เฟซพี่เขามาครับแต่ก็ไม่ได้คุยหรอกนะเออคือนั่นแค่แบบแซวๆเขาอะเวลาเจอผมอะเขาก็ถามอยู่นั่นแหละครับน้องน้องบอกพี่ดีๆมีมีวิธีดูยังไงอะวิธีได้ไม้ฟรีอะเขาก็ตื้อผมอยู่งั้นแหล้วผมก็แบบ ไม่ครับไม่บอกครับมันบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้พอตอนหลังครับกูใจอ่อนครับคือแบบแล้วเขาสวยอะเวลาเขาแบบเข้ามาตื้อแบบเขาน่ารักมากอะเขาแบบน้องน้องบอกพี่หน่อยสิน้องน้องอนาวินคือก่อนอ่านชื่อไงน้องอนาวินน้องบอกพี่หน่อยสิว่าน้องดูยังไงอะสุดท้ายครับกูก็ทนความน่ารักของเขาไม่ไหวครับกูก็เลยหลุดปากบอกไปครับโอ้โหแม่งถ้าเพื่อนรู้ที่เพื่อนด่ากูแน่เลยว่าความลับที่หลุดไปนี่เพราะกูไอ้เหี้ย ความลับอันสุดยอดหลุดไปเพราะกูคือผมทนแบบความตื้อความน่ารักของเขาไม่ไหวเว้ยเออผมก็เลยหลุดปากบอกเขาไปครับผมก็บอกว่าพี่ครับพี่อย่าไปบอกใครนะครับผมบอกพี่คนเดียวนะเนี่ยเออเพราะว่าเพื่อนผมอ่ะมันไม่ให้บอกแล้วมึงคิดเลยว่าพี่เขาจะไม่เอาไปบอกเพื่อนเพื่อนเขาอะจริงไหมเออซึ่งตอนนั้นแบบกูเนี่ยโง่ชิบหายเลยเหี้ยผมก็บอกเขาไปครับว่าพี่ไอ้ตรงข้างบาร์โค้ดอ่ะมันจะมีจุดสีขาวๆครับถ้ามีจุดสีขาวๆอันนั้นคือไม้ฟรีครับถ้าไหนไม่มีคือไม่ใช่ครับเขาก็ตกใจเหมือนกันครับเหมือนกับที่ผมรู้ตอนแรกว่าเฮ้ยใช่เลยน้องทำไมพี่ไม่เคยสังเกตเลยอะผมบอกว่าใช่ครับพี่ไม่เชื่อพี่ลองไปซื้อดิครับเขาก็ไปซื้อครับอีกวันมาเขาก็เจอผมเขาก็ขอบคุณผมว่าว่าจริงครับมันได้จริงเขาก็ขอบคุณผมใหญ่เลยแล้วมันก็จะมีเพื่อนผมบางคนครับผมจำได้เลยครับไอ้นี่มันชื่อไอ้เมฆไอ้เมฆเพื่อนผมนี่มันเป็นเด็กข้างห้องครับคือมันเห็นพวกผมอะกินไอติมแล้วก็ได้ไม้ฟรีอยู่ตลอดตลอดมันก็สงสัยครับมันทำยังไงว่ามันมีวิธีดูยังไงวะแต่ไอ้เมฆเนี่ยมันฉลาดครับก็เวลาผมซื้อไอติมอะผมก็จะฉีกซองแล้วผมก็จะเอาซองอะไปทิ้งในถังขยะแล้วไอ้เมฆอะมันก็จะเอาซองที่ผมทิ้งอะหยิบขึ้นมาแล้วก็เอาไปเทียบของมันครับซองของมันที่มันไม่ได้อะมันก็เอามาเทียบดูทุกจุดเลยครับว่าอันไหนมีแตกต่างผมจำได้ว่าไอ้เมฆเนี่ยเทียบไปอยู่พักนึงอะจนมันรู้ครับเออจนไอ้เมฆเนี่ยมันรู้ครับว่ามันมีจุดๆอยู่ตรงบาร์โค้ดตอนหลังไอ้เมฆมันก็เริ่มรู้แล้วแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้เมฆเอาไปบอกใครหรือเปล่าเวลาผ่านไปคราวนี้ครับโอ้โหรู้กันทั้งโรงเรียนนะผมบอกเลยผมไม่ได้กินไม่ได้กินไอติมฟรีอีกเลยอะไม่รู้นะว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นไปบอกหรือเปล่ากูเชื่อได้เลยว่าเขาต้องบอกอยู่แล้วล่ะครับเพราะเขาก็ต้องไปบอกเพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็ต้องไปบอกเพื่อนเขาอีกทีนึงคราวนี้ครับเรียบร้อยครับตอนนั้นพวกผมแม่งไม่ได้กินไอติมฟรีอีกเลยครับจบเลยครับโอ้โหแม่งเป็นเพราะกูคนเดียวเลยไอ้เหี้ยเพื่อนเลยอดแดกไอติมฟรีเลย <laughs> ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโคตรง่ายเลยนะเว้ยกับการดูไม้ฟรีอะซึ่งผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะว่ามันจะอยู่ตรงจุดๆตรงบาร์โค้ดอะเวลารถไอติมพี่มาเงี้ยเออผมก็ยังยังได้กินไม้ฟรีอยู่นะเออผมก็ยังใช้ไม้ฟรีแลกอยู่แล้วก็ได้ไม้ฟรีอยู่คือคนอื่นก็ยังไม่รู้อะจนปัจจุบันนี้ผมว่าไม่มีแล้วเขาน่าจะรู้กันทั้งทั้งประเทศแล้วไอ้เหี้ยเออตอนนี้ไม่มีแล้วแหละเขาบริษัทเขาน่าจะออกออกไปแล้วเรื่องไม้ฟรีเออซึ่งตอนนั้นมันเป็นอะไรที่แบบโคตรสุดยอดเลยนะการกินไอติมได้ไม้ฟรีอ่ะและนี่แหละก็จะเป็นประสบการณ์วีรกรรมสุดเกรียน <laughs> เออแต่ว่าความลับต้องมาแตกเพราะผู้หญิงโอ้โหแล้วพี่เขาน่ารักด้วยเรื่องของเรื่องอะเกียร์ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเป็นเพียงเท่านี้แหละเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ถ้าน้องๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก็ถ้าคำพูดคำจาใดพี่พูดไม่เพราะนะครับพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับห้ามเอาเป็นตัวอย่างนะครับมันไม่ดีนะครับน้องๆโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายยะ